ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของการเคลื่อนย้ายช้างสีดอ โดยคณะทำงาน ในการจัดงานรวมญาติสร้างช้างสีดอโดยตระกูลเหลี่ยมดี แล้วก็ร่วมกับเครือข่าย ก็เป็นบรรยากาศนะครับในช่วงภาคบ่ายที่วัดบ้านสะดอหรือวัดไพศาลภูมิกาวาสของเรา ก็อย่าลืมนะครับวันที่ แปด เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ ก็เชิญร่วม งานทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการสร้างช้างสีดอ ก็พร้อมเพรียงกัน ในวันพรุ่งนี้ ก็จะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการสมโภชองค์พระป่าสามัคคีที่โรงเรียนบ้านสะดอ เสร็จแล้วนี่นะครับในช่วงเวลา วันที่ เก้า เมษายนในช่วงเช้า แปดนาฬิกานี่ก็ จะมีขบวนตั้งขบวนที่โรงเรียนแล้วก็เคลื่อนขบวน เข้าสู่ วัดบ้านสะดอของเรา ซึ่งในขบวนนี้ก็จะมีช้างพลายป๋อง ใน การร่วมขบวน แล้วก็พี่น้องประชาชน ชาวบ้านในชุมชนนะครับร่วมขบวนแห่ครั้งนี้ด้วยนะครับก็ขอเรียนเชิญโดยพร้อมเพรียงกันครับ